อืมบาดตานี้ครับผม ขุดลางงางไม่อย่างนี้บาดตานี้ก็มุนแท้ อ้าวปลาดุกครับหลังนี้ครับผม โอ้ยปลาดุกปลาดุกครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผม ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมในขณะนี้ พบกันอีกคือเก่าครับช่องอ๋องกองเด้าคือเก่าคือเดิมครับเมื่อนี้ผมสิได้พา พี่พาน้องมาใส่เวียดให้นาครับสิเป็นจังไดลองเบิ่งครับผมว่าสิมาแต่โดนเติบแล้วล่ะ ใส่ลองเบิ่ง มันสิโคโลเต่าคือจัง เบ็ดฝรั่งเบ็ดนาดินบ่ครับ เราดูน้ำกันครับผมหลังแรกครับ ขี้เหงื่อเขาก็ใส่ ขี้ฝุ่นเกียนะครับ ขี้ฝุ่นเกีย ตัวหนึ่งใส่ได้สองหลังครับ ผมก็สิเกาะแบบนี้เลย ก็จาก หัวบางทีนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็นี่ครับ โอ้ยบ่แม่นสิได้ใส่ ตัวละหลังบ่เนาะบัด
โอ้ยบอกไปเดี๋ยวก็พอแล้ว นี่นั่งบ่ทันไปกูย่างเบิ่งก่อน เจ็ดกูเจ็ดอยากกูเห็นกูก็น้าเบิ่ง
ตัวละหลังเลยครับ นี่ป่าให้บ่นี่ เลื่อนน้ำกันครับ
หมูเต้า
โลเต้าแหละ ใช่แล้วครับ
ว่าปลามาขวัญนี่ด้วย
ใช้ได้ สิบยี่สิบหลังครับ เกาะเนี่ยมันจะเกาะยากนะครับขี่ทักแท้ ขี่ทักแท้แล้วขี่ฝุ่นเกียร์ครับเพิ่นพาเอิ้น เกาะยากจักหน่อย เพิ่นมาใส่ หลายรอบแล้วครับ เป็นจั่งใดบุเฮามาใส่น้ำหลังเพิ่น มันสิโคโลเต่าไหม ในห้อยเพิ่นใส่ครับผม มันจะมีป่าขึ้นมาบ่ บ่มีกะ คือ ได้ง่ายเนาะครับ คันบ่มีป่าเขาก็สิย้ายมาแล้ว เบ็ดผม หกสิบครับมากับพ่อลืมบอก ตั้งแต่ต้นคลิป ธรรมดามีเก้าสิบหลังล่ะแบ่งให้พ่อไปสามสิบครับ ใส่ เพิ่นอยากย่างบ่ได้ได้ปานใดนะครับเพิ่น พิการขาลีบมาแต่น้อย ก็เลยแบ่งให้เพิ่นสามสิบหลัง ครับผมได้เวลายามเบ็ดแล้วครับผมไปบัดตอนนี้เฮา สิเป็นจั่งใดเราลุ้นนำกันครับ โอ้ยหกครับหกคันเทียนะหก โคโลเต่าเลยนะครับ ครับผมตอนนี้กำลังรอปลาไหลครับ กินลงไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าสายสิอยู่บ่ มันสิได้โตบ่ มันถือครับ
สิโลเต้าอ่ะ
สิโคโลเต่าบ่
ตัวนี้วะ
กะบ่ฮู้ครับ โอ้ยหลุดครับ เบ็ดลา บ่ได้โตครับ
โอ้
เบ็ดลาเปงเซงเลย
เชี่ยวกัดเข้าอ่ะ
เป็นจังได อ้าวปลาดุกครับหลังนี้ครับผม โอ้ยปลาดุกปลาดุกครับ ตัวบ่งามมาได้ครับ ปลาดุกน้อย โอ้ เอ๊ะเพื่อโอ้ยครับผม ปลาดุกนะครับ ปลาดุกไซส์ ไซส์มินิ ก็ถือว่ากัน งานนี้ก็คือว่าใส่สวยอยู่ครับ ปลาดุกไม้ครับอันนี้ไม่ปลาดุกเก่า ปลาดุกเก่าสิตัวใหญ่กว่านี้โอ้ครับผม ยังซี่ก็โอเคอยู่ครับ ครับผม มานบ่มานมาเนาะอีกได้อีกสองสามตัวใครเนาะครับเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ปลาคอครับปลาคอ โคโลเต้าครับบัตตานี มาแล้วโคโลเต้า โคโลเต้าครับโอ้โห ก็ได้ปลาคอครับผม เอาครับมันมานครับขออนุญาตด้วยครับบ่ได้เอา ขากล่องมานำ เก็บปากก่อนครับ ถือกล่อง โคโลเต้าครับรอบนี้ รอบสุดท้ายแล้วครับเก็บเบ็ดแล้ว เอา ครับผม ดูกันครับ อืมบาดตานี้ครับผม โคตรลางงางไปอย่างนี้บาดตานี้ก็มุนแท้ โอ้ยปลาไหลครับ จะได้เนาะป่านนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เด้อครับบัดตานี้ โอ้ย ตัวใหญ่ให้กระบอก พี่น้องเลย โอ้ยบ่ปานใดครับ ตัวน้อยๆนึง ว่ามัน ปลาดุก เหลืองใหญ่บ่แม่นตัวนี้พัดกว่าเขาเราอ้าว โคโลเต่าเหมือนเดิมครับ ครับผม รอบสอง เอาได้เอียน กับปลาคอหน่อยนะครับเอียนตัวหนึ่ง รอบแรก รอบแรกผมได้ปลาดุก ปลาดุก กับเอียนสองตัว ปลาไหลครับ ปลาไหลตัวนี้พ่อได้ตัวเดียวโคโลเต้าครับเราใส่สามสิบหลัง เราได้เอียนตัวเดียวอะไร ผลงานเขากะ สรุปแล้วปลาดุกหนึ่งปลาคอหนึ่งครับ เอียน ห้าตัวโอซี เอียนสี่ตัวครับผม เอียนสี่ตัวบัตตานีอัน อันต่างๆบักหอยกับกระปูนี่มันมากินเหยื่อครับผมก็เลยจับเอามากินขี้กระเดือนเขา จับเอาจังกันนะจับไปจี้ไปปนกันนะสิเนาะ ปนกระปูครับ เอิญนี่ ครับผมสรุปผลงาน ผมได้เก็บเบ็ดมาแล้ว ปลาบ่ค่อยมีครับ น้ำบ่มากถ้าน้ำมากผมสิใส่ อีกครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนี้สวัสดีครับ